กักกักกัก MeeSurPrize มาแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะพาไปที่ Shiroyamakan เป็นเรียวกังในหมู่บ้าน Shirakawa-go ที่มีอายุเกิน หนึ่งร้อย ปี มีห้องพักแค่ สี่ ห้องเองครับ เราพักในห้องที่ปรับปรุงใหม่ สวยสะอาดสบาย น้ำก๊อกที่นี่เป็นน้ำแร่ธรรมชาติ ดื่มได้สดชื่น มีออนเซ็นน้ำแร่อุ่นๆ ให้ผ่อนคลาย มีวิวสวยๆ ให้เราได้หลงใหล อาหารที่ทำกันเองในครอบครัวก็ดีมาก ใช้วัตถุดิบสดอร่อย และจัดมาอย่างสวยงาม ทุกจานคือความสุขครับ มื้อนี้ไฮไลท์คือเมนูที่ทำมาจากตัวแตน ที่เขาค่อยๆ คัดออกมาจากรังทีละตัว เนื้อกวางป่าและปลาแม่น้ำย่าง อร่อยมากเลยครับ ที่นี่เราจะเดินชมหมู่บ้านเอง หรือจะเข้าร่วมทัวร์ที่ทางที่พักจัดให้ฟรีครับ การต้อนรับและการบริการอบอุ่นมากเลยครับ มีที่จอดรถฟรี มีจักรยานให้ยืม เดินทางสะดวก สรุปว่าดีจริงประทับใจ ส่วนเรื่องราคาก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาครับ ไม่ค่อยมีโปรและก็จองค่อนข้างยาก เพราะเต็มตลอดครับ เวลาที่พวกเราเดินทาง บ้านเราเน้นสะดวกสะอาดปลอดภัย ไม่เน้นหรูเลิศแต่บางครั้งที่เรายอมจ่ายราคาพรีเมียม เราก็จะได้ความทรงจำดีๆ และประสบการณ์ที่ดีมากกลับมาตลอดครับ และยิ่งมีเรื่องราวดีๆ มาแชร์ให้ทุกท่านพายยิ่งรู้สึกว่าคุ้มเกินคุ้มเลยครับ เพราะเราเชื่อว่าความสุขที่แท้จริง คือความสุขที่เราได้จากการแบ่งปันครับ ช่วยกดไลค์สงสัยกดแชทชอบกดแชร์ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขสดใส และ MeeSurPrize ไปตลอดนะครับ